สายใยอาหาร สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมเอ่ย คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหารไปครับ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไว้บ้าง น้องๆสามารถกดที่ปุ่มทบทวนได้นะครับ น้องๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสายใยอาหารกันนะครับ น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสายใยอาหารนั้นคืออะไร วันนี้เจมส์เขาขออาสาพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องสายใยอาหารพร้อมๆกับเขา ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกับเจมส์เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมและเพื่อนๆได้ไปตกปลากับคุณลุงจำได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้ความรู้เรื่องโซ่อาหารจากคุณลุง หลังจากวันนั้นผมได้สังเกตดูโซ่อาหารในชีวิตประจำวันมากมาย และผมก็ได้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตด้วยเครื่องแท็บเล็ตเครื่องนี้ของผม ทำให้ผมรู้จักคำว่าสายใยอาหารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคำ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสายใยอาหารหมายถึงอะไร งั้นผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังเองนะครับ บนโลกของเรามีระบบนิเวศหลากหลายแบบ ซึ่งระบบนิเวศแต่ละแห่งนั้นมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดนั้นก็มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของการกิน โดยจะมีการกินกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค จึงก่อให้เกิดเป็นโซ่อาหาร และเมื่อโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารที่มีการกินกันเป็นทอดๆมาเชื่อมโยงกัน จะทำให้เกิดสายใยอาหารขึ้นยังไงล่ะครับ ดังนั้นสายใยอาหารจึงหมายถึงการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหารในแต่ละโซ่อาหารมารวมกันหลายๆโซ่อาหาร จนทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่ซับซ้อนและไม่เป็นระเบียบ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนั้นจะไหลไปในทิศทางเดียวกัน คือเริ่มต้นจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค และขณะเดียวกันก็มีการสูญเสียพลังงานออกไปในแต่ละลำดับ ไม่มีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักร
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าโดยทั่วไปในโซ่อาหารหนึ่งหนึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่น้อยกว่าหกชนิด แต่ในหนึ่งสายใยอาหารอาจมีมากกว่า หนึ่งพัน ชนิดก็ได้นะครับ
เพื่อนๆครับ ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่ม ในข้อมูลบอกว่าส่วนประกอบสำคัญของการถ่ายทอดพลังงานในสายใยอาหารที่สำคัญ ได้แก่ผู้สร้างหรือผู้ผลิตอาหาร ซึ่งเป็นจุดแรกของสายใยอาหารในระบบนิเวศ และผู้ที่กินผู้สร้างหรือที่เรียกว่าผู้บริโภคนั่นเองครับ
เรามาเริ่มศึกษาจากผู้ผลิตอาหารกันก่อนดีกว่านะฮะ ในระบบนิเวศจะมีพืชเป็นผู้ผลิตอาหาร เพราะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยพืชจะได้รับพลังงานจากแสงของดวงอาทิตย์ โดยใช้สารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนพลังงานแสงเพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหาร หรือที่เราเรียกกันว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงยังไงล่ะครับ ดังนั้นพืชจึงเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกในการถ่ายทอดพลังงาน
โอ้โอ เพื่อนๆดูนี่สิครับ พืชบางชนิดก็ดูคล้ายกับว่าจะเป็นผู้บริโภคซะเองนะครับ ดูสิฮะ มันกำลังจะกินแมลงเข้าไปแล้ว ไม่ได้การแล้ว ผมหาข้อมูลเพิ่มก่อนดีกว่า อ๋อ ผมรู้แล้วครับ สาเหตุที่ต้องกินแมลงต่างๆ ก็เพราะว่าพืชเหล่านี้ต้องปรับตัวเองให้สามารถอยู่รอดได้ในดินที่มีสารอาหารน้อย ดังนั้นจึงจับแมลงกินเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนให้เพียงพอกับความต้องการนั่นเอง ตัวอย่างพืชกินสัตว์ หรือพืชกินแมลงเหล่านี้ได้แก่ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครง และหยาดน้ำค้างเป็นต้นครับ นอกจากพืชแล้ว แบคทีเรียบางชนิดที่สามารถสร้างอาหารเองได้ ก็ถือเป็นผู้ผลิตนะครับเพื่อนๆ เอาล่ะครับ เรามาศึกษาส่วนประกอบที่สำคัญในระบบนิเวศอีกอย่างกันนะครับ นั่นก็คือผู้บริโภค ซึ่งหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จำเป็นต้องบริโภคผู้ผลิตหรือผู้บริโภคด้วยกันเองเพื่อเป็นอาหาร ซึ่งผู้บริโภคจะมีหลายระดับ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตหนึ่งอาจเป็นผู้บริโภคได้หลายระดับ ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่สิ่งมีชีวิตนั้นกินครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูโจทย์ข้อนี้ไปพร้อมๆกับผมนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ถ้าคนกินถั่ว คนจะเป็นผู้บริโภคอันดับที่เท่าไหร่ แล้วถ้าวัวกินถั่ว แล้วคนก็มากินเนื้อวัวล่ะครับ คนจะเป็นผู้บริโภคลำดับเท่าไหร่ ลองคิดไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูเฉลยกันครับ ถ้าคนกินถั่ว คนจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง เพราะถั่วเป็นพืช ซึ่งเป็นผู้ผลิต แต่ถ้าวัวกินถั่ว วัวจะถือเป็นผู้บริโภคลำดับแรกที่กินผู้ผลิต นั่นก็คือถั่วเป็นอาหาร แล้วคนที่มากินเนื้อวัวต่ออีกที ก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายแบบนี้เป็นต้นครับ ดังนั้นเราจึงแบ่งประเภทของผู้บริโภคตามชนิดของอาหารที่กินได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร เป็นสัตว์ที่กินพืช จึงเป็นผู้บริโภคลำดับแรกที่ได้รับการถ่ายทอดพลังงานจากพืชโดยตรง เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้น สอง ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหาร เป็นสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ไม่กินพืช จะได้รับพลังงานจากพืชก็ต่อเมื่อต้องกินสัตว์ที่กินพืชอีกต่อหนึ่ง เช่น สิงโต เสือ เหยี่ยว และฉลาม เป็นต้น สาม ผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร จะได้รับการถ่ายทอดพลังงานจากทั้งพืชสัตว์ที่กินพืช และบางครั้งอาจรวมไปถึงสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร เช่น ไก่ เป็ด นก และคน เป็นต้นครับเพื่อนๆ และสุดท้าย ผู้บริโภคที่กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร จะเป็นสัตว์ที่กินซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้ว และเน่าเปื่อยผุพังเป็นอาหาร ได้แก่ นกแร้ง ไส้เดือนดิน ปลวก กิ้งกือ เป็นต้นครับ ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ เรายังเหลืออีกหนึ่งส่วนประกอบหลักของสายใยอาหาร นั่นคือผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารนั่นเองครับ ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตโดยการหลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ให้กลายเป็นอินทรีย์สารเล็กๆ แล้วดูดซึมเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป เช่น เห็ด รา แบคทีเรีย เป็นต้นครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบไหมครับว่าหากไม่มีผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารซากพืชซากสัตว์ก็จะไม่เน่าเปื่อยและกองทับถมกันจนล้นโลก ดังนั้นผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารจึงเป็นเหมือนตัวกลางเชื่อมโยงการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศและยังถือเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังงานเป็นลำดับสุดท้ายด้วยครับแต่ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารบางชนิดก็ให้โทษต่อสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นทำให้อาหารเน่าเสีย หรือเห็ดและราบางชนิดก็มีโทษถึงชีวิตเมื่อบริโภคเข้าไปนะครับ
เพื่อนๆครับ เรามาดูตัวอย่างสายใยอาหารที่ประกอบขึ้นจากโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารกันนะครับ เพื่อนๆลองดูภาพในแท็บเล็ตผมสิครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ สายใยอาหารนี้เกิดจากโซ่อาหารหลายๆโซ่มาประกอบกัน เช่น โซ่อาหารที่หนึ่ง พืชเป็นผู้ผลิต กระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และสุนัขเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สอง พืชเป็นผู้ผลิต กวางเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และเสือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สามถึงหนึ่ง พืชเป็นผู้ผลิต หนูเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และสุนัขเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สามถึงสอง พืชเป็นผู้ผลิต หนูเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และนกอินทรีเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สามถึงสาม พืชเป็นผู้ผลิต หนูเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง และนกอินทรีเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สามถึงสี่ พืชเป็นผู้ผลิต หนูเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และนกฮูกเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย โซ่อาหารที่สี่ พืชเป็นผู้ผลิต มดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง นกเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง และนกฮูกเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย และโซ่อาหารที่สี่ถึงหนึ่ง พืชเป็นผู้ผลิต มดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง นกเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง และนกอินทรีเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายครับ โซ่อาหารทั้งหมดนี้ประกอบกันขึ้นเป็นสายใยอาหารที่มีผู้บริโภคหลายลำดับ และแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันสามารถกินอาหารชนิดเดียวกันได้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไปเที่ยวกับเจมมาสนุกไหมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากิจกรรมแสนสนุกอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วครับ ถ้าน้องๆพร้อมไปทำกิจกรรมได้เลยครับ
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าสายใยอาหารของฉันนะครับ ให้น้องๆคลิกนำสัตว์ที่อยู่ในภาพมาใส่ในโครงสร้างของสายใยอาหารที่ว่างอยู่ให้ถูกต้องนะครับ ลองสังเกตดูสิครับว่าสัตว์ชนิดใดกินอาหารเหมือนกันและชนิดไหนกินอาหารต่างกันบ้างครับ เก่งมากครับ เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ
ตอบถูก
ใช่แล้วครับ
ตอบถูก
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้เรื่องสายใยอาหาร สนุกไหมครับ เรามาลองทบทวนกันดูนะครับว่าวันนี้น้องๆได้ความรู้อะไรไปบ้าง สายใยอาหาร หมายถึงการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหารในโซ่อาหารแต่ละโซ่อาหารมารวมกัน จนทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่ซับซ้อนไม่เป็นระเบียบ การถ่ายทอดพลังงานในสายใยอาหารจะถ่ายทอดไปในทิศทางเดียวกันคือ เริ่มต้นจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร ขณะเดียวกันก็มีการสูญเสียพลังงานออกไปในแต่ละลำดับ แต่ไม่มีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรครับ สายใยอาหาร หมายถึงการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหารโดยการกินกันเป็นทอดๆในแต่ละโซ่อาหาร หลายๆโซ่อาหารมารวมกัน จนทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่ซับซ้อนไม่เป็นระเบียบและไม่มีวัฏจักรด้วยครับ ส่วนประกอบหลักในสายใยอาหารเริ่มจากผู้สร้างหรือผู้ผลิต ซึ่งได้แก่พืชและผู้บริโภค ซึ่งมีหลายลำดับตามชนิดอาหารที่กิน และสุดท้ายคือผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารครับ
จากภาพสายใยอาหาร พืชเป็นผู้ผลิต เพราะพืชสร้างสารอาหารเองได้ จึงเป็นอาหารของผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง และสัตว์กินพืชต่างๆ ส่วนสุนัขจิ้งจอก เสือ เหยี่ยว นกฮูก เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดใดมากินต่ออีกทอดหนึ่ง
ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตด้วยการหลั่งเอนไซม์ออกมาย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ให้กลายเป็นอินทรีย์สารเล็กๆ แล้วดูดซึมไปใช้ประโยชน์ต่อไป เช่น เห็ด รา แบคทีเรีย เป็นต้นครับ ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารมีหน้าที่กำจัดซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยและเป็นตัวกลางเชื่อมโยงการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศซึ่งถือเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังงานเป็นลำดับสุดท้ายด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้สนุกไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นน้องๆต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วล่ะครับบ๊ายบาย